ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาเจอผมอีกแล้วครับ25สิ่งที่บอกว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วแต่เพียงคุณไม่รู้ตอน2นะครับ ต่อข้อที่4คุณที่มี อยู่ คุณมีที่อยู่ที่เป็นบ้าน ผมอ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วผมก็มาอ่านข้อที่5คุณยกมาตรฐานของตัวคุณให้สูงขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเรา ไม่ได้ก้าวไปไหน คือการย่ำอยู่กับความสำเร็จ หรือกรอบเดิมๆที่ตัวเองวางไว้ ประมาณว่าตัวเองทำได้เท่านี้ ดีแล้วก็ทำแบบนั้นต่อไปไม่คิดจะเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา คนเรานะครับ เราต้องทำให้ดีต่อไปเรื่อยๆ6คุณปล่อยมือจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี วิธีการเดียวที่จะทำให้ความทุกข์หลุดออกจากตัวคุณก็คือการปล่อยมันไป เพราะเอาจริง ที่คุณยังทุกข์อยู่นั่นก็เพราะคุณยังยึดติดกับมัน ถ้าหากคุณปล่อยมือเมื่อไหร่คุณก็จะหมดความทุกข์ 7คุณมีช่วงเวลาดีๆให้ ชื่นชมเวลาตัวเองได้มองกระจก เหมือนจะงงอะไรจะดีไปกว่า การที่คุณสามารถมองตัวเองแล้วชื่นชม กับตัวคุณเอง แต่ไม่ใช่เป็นการหลงตัวเองนะ เพราะมันคือการ ที่คุณมองเห็นคุณค่าในตัวตนเองคุณนั่นเอง 8คุณลดการตั้ง อคติและมองหาการ มองแต่แง่บวก การตั้งอคติเป็นธรรมชาติของคนจำนวนมาก ผมเองก็ยังเป็นบางครั้งเลย เช่นเดียวกับการชอบวิจารณ์ต่างๆนานาโดยไม่รู้ตัวว่าความจริงมันเป็นอย่างไร เชิงบวกไว้เป็นดีที่สุดครับ ครับวันนี้ก็จบเป็นแค่นี้แล้วมาต่อตอนหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ